เอาละสวัสดีกันด้วยนะครับทุกท่านวันนี้ของผมฟู FAKP Channel กันอีกเช่นเคยเลยครับ นะครับวันนี้เราก็มาแนะนำ skill และ status ของหมาป่าครับในทุกสายนะครับว่าแบบมีอะไรบ้างอัพยังไง ตรงไหนครับต้อง มีสาย C สาย A สาย B ยังไงบ้างวันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องนี้กันนะครับผม ครับเริ่มจากการที่แนะนำ skill ของหมาป่าก่อนเลยครับ มาดูกันที่สายแรกครับผมสาย basic ครับผมหรือว่าหมาป่า สาย warrior ธรรมดาครับ skill แรกเนี่ยจะเป็นการโจมตีปกติครับก็จะเวลากดโจมตีปกติครับจะตีได้ฮิตเดียวแต่ว่า ถ้าเกิดเราอัพ skill combo ไปเรื่อยเราก็จะตีได้สูงสุดถึง 4 ฮิตเลยนะครับก็จะเป็น passive skill เนาะสำหรับในตอนเวลแรกครับสำคัญว่าควรจะอัพไว้ดีที่สุดครับผม ต่อมาครับคือ skill Air Slasher ครับผม หมาป่าครับจะทำการกด trick charge ครับเพื่อรวบรวมพลังครับเป็นตั้งแต่2วิขึ้นไปครับเพื่อสาดพลังใส่ศัตรูครับดังรูปเลยครับซึ่งก็จะทำ damage เป็นวงกว้างครับแล้วก็มีระยะที่ไกลครับผม ต่อมาครับคือ skill Perseverance ครับผมจะเป็น Passive Skill อีกเช่นเคยครับก็จะเป็นการเพิ่มระยะเวลาของสถานะทางบวกขึ้น 30% ครับก็คือจะเป็นการเพิ่ม ระยะเวลาของ buff เนี่ยให้มากขึ้นอีก 30% เลยครับถ้าเกิดขั้นที่ 2 ก็จะเป็น 50% นะฮะต่อมาครับดูที่ skill Double Art ครับผมเป็น Passive Skill เหมือนกันครับ Double Art เนี่ยจะเป็นการที่ทำให้หมาป่าครับมีโอกาสที่จะไม่ติด cooldown ครับผมเวลาที่ใช้ skill ไปแล้ว อย่างเช่นถ้าเกิดหมาป่าใช้ skill Brave Spirit ไปครับ แล้วถ้าเกิดมันติดคำว่า Double Art ขึ้นเนี่ยเราจะสามารถใช้ skill นั้นได้อีกเลยครับโดยที่ไม่ติด cooldown เพราะงั้นตัวนี้ก็อัพไว้ได้ครับก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้หมาป่าได้ใช้ skill ต่อเนื่องมากขึ้นครับผมต่อมาครับก็จะเป็น skill ของสัตว์พัดครับตัวนี้ครับนะผมแนะนำว่าควรจะอัพไว้ถึงขั้นที่ 4 เลยครับเพราะว่ามันบวกค่าพลังพื้นฐานเพิ่มขึ้นอีก 2 หน่วยเลยครับก็คือ stat ทุก stat เนี่ยมี8 stat ใช่ไหมครับก็จะบวกเพิ่มอีก8เลยครับมี 4 อันก็บวกเพิ่ม 8 ซึ่งเป็นแบบ 8 ที่ได้แบบฟรีๆครับโดยที่ไม่ต้องอัพนะครับผมต่อมามาดูที่ skill ของ Paladin กันบ้างครับหรือหมาป่าสาย Pala สาย A นั่นเอง มาดู skill แรกครับเป็น skill หากินของหมาสายนี้เลยก็ได้ครับคือ skill Brave Spirit เป็นการไล่เวทครับเป็น buff ในวงกว้างครับผมซึ่งจะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่ม speed ให้กับทุกๆคนในระยะครับอัพถึงขั้น 4 ก็จะเพิ่ม damage 10% ครับแล้วก็ speed วิ่งอีก 6 ครับผมซึ่งเป็น skill ที่สำคัญมากครับหมาทุกสายควรจะอัพเอาไว้ให้ขั้น 4 นะครับเพราะว่ามันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมากครับ ต่อมาครับคือ skill Crusader ครับผม skill นี้เนี่ยจะเป็นการปาดลำแสงดาบออกมาเป็นรูปกางเขนครับผมหรือว่าเป็นรูปกากบาทนั่นแหละซึ่งจะมีผลทำให้ฟื้นพลังชีวิตได้ด้วยครับผมซึ่งขั้นแรกครับก็จะเพิ่มขึ้นได้ประมาณ 25% ครับขั้นที่ 2 คือ 50% และขั้น 3 75% และขั้นสุดท้ายครับมากสุดคือ 100% เลยครับ ก็นะครับจากในรูปก็คือ จะเป็นหมาป่าครับทำ damage 315 ก็จะฟื้นเลือด 315 เช่นเดียวกันครับผม มาดูสกิลต่อไปครับคือสกิล Power Break แล้วก็ Armor Break ครับผม ใน2สกิลนี้ครับมีความสามารถที่ดีมากครับสกิล Power Break เนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายที่โดนสกิลนี้เนี่ย ATK ลบ 10%เลยครับ เหมือนกันครับของ Armor Break ก็จะเปลี่ยนเป็น Def ลบ 10%ครับผม ซึ่งพอขั้น 2 ก็จะเป็น 20 ครับผม ซึ่งก็จะทำให้หมาป่าตีแรงแล้วก็มีความอึดที่มากขึ้นครับ ต่อมาครับสกิลที่ 4 เป็น passive skill นะครับสกิลนี้ก็คือเป็น Sword Plus สกิลนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มค่า stat ทุกอย่างแล้วของดาบที่เราใส่ขึ้น 40%ครับผม ก็คือ stat มีเท่าไหร่บวกเพิ่มเลยครับ 40% ก็คือเราจะได้ stat มาฟรีๆครับ เป็นสกิลที่สำคัญมากครับสำหรับหมาป่าสายนี้ ควรจะอัพเอาไว้ให้ถึงขั้น 4 เลยครับ เหมือนกันครับคือ Armor Plus ก็จะเป็นการเพิ่ม stat ทุกอย่างของเกราะที่ใส่เพิ่มขึ้นอีก 40%เลยครับทำให้หมาป่าของเราเนี่ยมีความอึดที่มากขึ้นครับ ได้ stat มาฟรีๆครับ อัพไว้ครับถึงขั้น 4 เลย ต่อมาครับคือสกิล No KO No KO ก็คือมีโอกาสที่ทำให้ค่า KO ที่เราได้รับกลายเป็นศูนย์ครับ เพื่อลดการ knock up อย่างเช่นว่าสมมติว่าไบซันตีเรามาครับผม 2 KO แล้วสกิลนี้ทำงาน 2 KO ที่เราได้รับจะกลายเป็นศูนย์ทันทีครับ มันจะขึ้นว่าเป็น no KO ออกผลออกมาครับผมทำให้ KO ที่ได้รับกลายเป็นศูนย์ซึ่งเมื่ออัพถึงขั้น 3 ก็จะมีโอกาสถึง 60%เลยครับ เพราะงั้นสกิลนี้ก็คุ้มมากครับ อัพไว้เลยครับ เป็น passive skill นะครับสกิลนี้ ต่อมาครับคือสกิล Second Wind เป็นสกิล Active ครับ ความสามารถของมันก็คือฟื้นพลังชีวิตของหมาป่าครับ ไม่เกินเลเวลของหมาป่าแล้วคูณด้วย 10 ครับผม ก็คือสมมติว่าคุณเลเวล 60 ใช้สกิลนี้ 60 คูณ 10นะครับ 600 คุณจะฟื้นเลือดขึ้นมาได้ทันทีครับ 600 แต่ว่าจะใช้ได้เมื่อ HP เหลือน้อยกว่า 25%ครับ เพราะงั้นอันนี้ก็ต้องกะดูจำนวนของ HP ให้ดีครับว่ามีเท่าไหร่แล้วก็คำนวณการใช้เอาไว้ด้วยครับผม จะเป็นสกิลที่เอาไว้ยื้อชีวิตของหมาป่าขึ้นได้อีกเนาะ ต่อมาครับคือสกิล Cross Impact อันนี้ถือว่าเป็นสกิลไฮไลท์ของหมาป่าสายพาราดีก็ว่าได้เลยครับ ซึ่งหมาป่าจะทำการกระโดดเข้าไปรวบรวมแสงแล้วก็ฟาดดาบเราเป็นรูปกางเขนครับผมทำความเสียหายเป็นวงกว้างครับผมเป็นรูปกางเขน ก็จะมีความรุนแรง 135 damage ครับ แล้วก็ 15 KO เมื่ออยู่ในขั้น 3 นั่นเอง ต่อมาครับสกิลไฮไลท์อีกสกิลหนึ่งครับคือสกิล Grand Cross ครับผมเป็นสกิลต่อเนื่องจาก Cross Impact เมื่อกี้นะฮะก็จะเป็นการปักดาบลงพื้นครับแล้วก็ปลดปล่อยระเบิดครับจากจุดที่ทำ Cross Impact ครั้งสุดท้าย เพราะงั้นใช้ combo คู่กันครับสองสกิลนี้ Cross Impact แล้วก็ Grand Cross ส่วนสกิล ulti ครับผม Mass Resurrection จะเป็นสกิลที่เอาไว้ชุบเพื่อนนะครับฟื้นขึ้นมา 50%ครับ ขั้น 1 มีโอกาสสำเร็จอยู่แค่ 25%เท่านั้น ขั้น 2 ถึงจะ 50%ครับผม ซึ่งผมมองว่าสกิลนี้เป็นสกิลทางเลือกครับ สามารถอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้ครับ เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่สกิลนี้จะไม่สำเร็จแล้วก็เสีย MP เสีย SP ฟรีครับ แล้วก็เสีย skill point ที่เอาไว้อัพด้วยครับผม ก็สำหรับหมาที่คิดว่าตัวเองดวงดีนะครับ ก็ อัพได้ครับเผื่อว่าถ้าเกิดเพื่อนตายจะได้แบบเป็นพระเอกครับชุบเพื่อนขึ้นมาได้ครับผมอีกอย่างครับสกิลนี้ชุบเพื่อนไปวงกว้างเลยนะครับโอเคครับจบสายของ Paladin ต่อมาครับคือสกิลสายของ Blade Master ครับผมถึงหมาเบรกกันแล้ว อันนี้เป็นสายยอดนิยมครับสำหรับคนที่เวลช่วงแรกๆครับเพราะว่าหมาป่าสายนี้ครับจะเด่นเรื่องการใช้สกิลโจมตีที่รุนแรงต่อเนื่องแล้วก็รวดเร็วครับผมมาดูที่สกิลแรกครับผม Blade Fang สกิลนี้ครับจะเป็นการที่หมาป่าครับโจมตีต่อเนื่อง 2 ฮิตครับผม ถ้าเกิดขั้น 3 ก็จะเป็น 4 ฮิตครับ ก็สกิลนี้ถือว่าเป็นสกิลหากินของหมาป่าเลยก็ได้ครับ เพราะว่ามี damage ที่แรงครับ ถ้าเกิดใช้โดนทุกฮิตนะ แล้วก็cooldown เร็วสามารถใช้งานได้ค่อนข้างที่จะบ่อยเลยครับ รุนแรงด้วยนะ ต่อมาครับคือสกิล Feral Instinct เป็น Passive Skill นะครับ สกิลนี้ครับจะทำให้หมาป่าเนี่ยตีปกติแรงขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่ SP ที่เราได้รับจะเพิ่มขึ้นอีก 10%ครับผม ก็คือมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นอีก 10%เลยครับขั้น 4 ก็จะบวก 25%นะครับ damage อีก 20%ต่อมาครับคือสกิล Provoke Provoke อันนี้ก็ถ้าเกิดในเป็นการผ่านด่านก็จะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับสกิลนี้ เพราะว่าสกิลนี้มีความสามารถที่สร้าง hate ครับ 120 hate คือค่าความเกลียดชังครับผม ยิ่งเรามี hate เยอะเท่าไหร่ศัตรูยิ่งมาตีเราเยอะมากขึ้นเท่านั้นครับ มาดูต่อที่ Provoke ครับ Provoke เนี่ยจะเป็นการหยุดการฟื้นคืนพลังทั้งหมดครับของเป้าหมายช่วงระยะเวลาหนึ่งก็คือทั้งการเด้งเลือด การเด้ง MP การเด้ง SP ก็จะถูกหยุดเอาไว้ครับด้วยสกิล Provoke แต่ว่าหมาป่าก็จะได้รับ hate ที่มหาศาลขึ้นมาครับ สกิลนี้ครับเหมาะกับการ PVP มากครับผม ต่อมาคือสกิล Art Cancel ครับผม สกิล Art Cancel เนี่ยมีความสามารถที่เป็นการสไลด์ออกไปครับ เพื่อยกเลิกการโจมตีของฝ่ายตรงข้าม อย่างเช่นในรูปครับแกะเขากำลัง Holy Light อยู่ครับ หมาเรา Art Cancel เข้าไปปุ๊บ Holy Light ของแกะหยุดเลยครับก็ถือว่าเป็นการยกเลิกการโจมตีของเป้าหมายครับ แล้วก็มีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับคือสลัดตัวเองออกจากการถูกกักขังที่ต่ำกว่าระดับ 3 ได้ครับผม ก็คือถ้าเกิดเป้าหมายล็อกเราใช่ไหมครับ อย่างเช่น แกใช้ศรแสงล็อกเรา แล้วศรแสงของแกเนี่ยมีขั้น 2 แล้วก็สามารถใช้ Art Cancel เพื่อหลุดออกมาจากศรแสงนั้นได้เลยครับ ส่วนขั้น 2 ของ Art Cancel ก็จะเป็นระดับ 5 นะครับ ซึ่งก็จะเยอะขึ้นทำให้สามารถหลบได้อย่างง่ายๆเลย ต่อมาครับคือสกิล Counter Strike สกิลนี้ครับมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากครับ เมื่อเราเจอกับคู่ต่อสู้ที่damage แรงๆครับผม เป็นการฟันดาบสวนกลับครับที่เอาความเสียหายที่ได้รับมารวมกับของหมาป่าครับผม ก็คือจะเป็น 200% return ครับ ก็คือ damage คืนไป 2 เท่านั่นเองครับ เมื่ออัพที่ขั้น 2 ดูอย่างในรูปครับหมาป่าร่างเงา Cross Impact ขึ้นมา แล้วเราก็ใช้เคาน์เตอร์สวนไป damage จะ 2 เท่าเลยครับ ซึ่งแบบมีความแรงมากครับผม เพราะงั้นสกิลนี้สามารถใช้ในการ PVP ได้อย่างดีเยี่ยมครับถ้าเกิดเรากะจังหวะดีๆ สกิลต่อมาครับต่อเนื่องจาก Counter Strike ครับก็คือ Steel Impulse เป็นการใช้ Counter โดยอัตโนมัติเลยครับ เมื่อหมาป่าได้รับความเสียหายเกิน 7%ของ Max HP ครับก็คือเมื่อหมาป่าได้รับความเสียหายมากในครั้งเดียวก็จะใช้ Counter Strike ทันทีครับอัตโนมัติเลย แต่ก็ต้องระวังครับสกิลนี้ถ้าเกิดหมาป่าไม่ล็อกเป้าเนี่ยสกิล Counter ของเราก็จะพลาดได้อย่างง่ายๆเลยครับเพราะงั้นต้องล็อกเป้าเอาไว้ครับระหว่างที่จะเคาน์เตอร์เนาะต่อมาครับคือสกิลหากินสกิลหลักของหมาป่าเลยครับคือสกิล Fatal Strike สกิลนี้ก็คือเป็นการพุ่งของหมาป่าครับเป็นการทำความเสียหายแนวตรงครับแล้วก็สลัดตัวเองให้หลุดจากการถูกขังครับที่ระดับต่ำกว่า 2 ถ้าถามว่าทำไมถึงเป็นสกิลหากินของหมาป่าครับเพราะว่าใช้ SP น้อย cooldown ค่อนข้างเร็ว damage ก็ค่อนข้างที่จะแรงครับผมแล้วก็ทำให้หลุดจากพันธนาการอีกเพราะงั้นสกิลเนี่ยครับเป็นสกิลหากินของหมาป่าสาย Blade ครับอัพไว้ถึงขั้น 4 เลยฮะต่อมาคือสกิล Blade Song Blade Song เนี่ยเป็นการฟันดาบต่อเนื่องครับอย่างรวดเร็ว แต่ว่าหมาป่าจะอยู่กับที่ครับซึ่งเป็นข้อเสียหลักเลยครับเพราะว่าหมาป่าจะเป็นเป้านิ่งครับในการที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามโจมตีได้ครับผมแต่ว่า damage ที่ศัตรูได้รับถ้าเกิดเข้ามาประจันหน้าก็จะโดนความเสียหายรุนแรงมากครับเมื่ออัพขั้นไปเรื่อยๆครับก็จะแบบฟันต่อเนื่องได้รุนแรงขึ้นครับแล้วก็เยอะขึ้นอัพได้ในขั้น3นะครับสกิลนี้ต่อมาครับคือ Last Blade Last Blade เนี่ยจะเป็นการต่อยอดของสกิล Blade Song ครับก็คือเวลาที่ใช้สกิล Blade Song ไปแล้วเนี่ยทำความเสียหายสุดท้ายครับอย่างภาพก็จะเป็น Blade Song ก่อนแล้วก็เป็น Last Blade สีขาวออกไปครับผมก็จะแรงมากขึ้นเนาะถ้าเกิดเราใช้ Last Blade ด้วย ว่าสกิล Blade Song เนี่ย ส่วนตัวแล้วเวลาเกิดจะอัพไป PVP เนี่ยแนะนำว่าไม่ควรอัพครับเพราะว่าโอกาสใช้เนี่ยยากมากเกิดอีกฝ่ายไม่ล้มหรือ KO ถ้าเกิดใช้ไปเนี่ยอีกฝ่ายสามารถหลบการใช้งานได้ง่ายๆเลยแต่ว่าเหมาะกับการใช้ผ่านด่านครับ PVE พวกนี้เก่งมากครับ Blade Song ต่อไปครับคือสกิลสำคัญของหมาป่าสายนี้ครับคือ Dark Edge Dark Edge เนี่ยจะเปลี่ยนการโจมตีปกติของหมาป่าครับเป็นการโจมตี Effect Damage ช่วงระยะเวลาหนึ่งครับก็คือ Effect Damage เนี่ยก็จะเป็นการเจาะเกราะครับซึ่งจะเป็นการเจาะเกราะที่แรงมากกว่าตีธรรมดาครับก็คือ การตีธรรมดาเนี่ยทุกคนจะ นับค่า def ครับก็คือถ้าเกิดเรามี def เยอะการโจมตีธรรมดาก็จะเบาลงครับแต่เกิดเราใช้สกิล Dark Edge เนี่ยจะเป็นการเจาะเกราะทำให้ไม่สนค่า def ที่ฝ่ายตรงข้ามมีครับแล้วก็เจาะด้วย damage จริงๆของเรา
Wow.
แต่ว่าทุกคนอาจจะเห็นว่ามันมีแค่2วิครับขั้น4ก็8วิแต่เกิดทุกคนมีเซตชาหรือว่าได้อัพชาไว้เนี่ยหรือว่าอัพสกิล Perseverance เอาไว้เนี่ยระยะเวลาของ Dark Edge ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 50% ครับผมก็เป็นสกิลหากินอีกสกิลนึงครับสำหรับ Dark Edge ต่อมาครับคือสกิล ไฮไลท์ของหมาป่าสายนี้ครับคือ Lunar Eclipse อย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปที่แนะนำตัวละครนะครับว่าไฮไลท์ของหมาป่าสาย Blade Master ก็คือ Lunar Eclipse นี่ครับตามภาพครับจะเปลี่ยนหมาป่าให้กลายเป็นร่างสีเงาดำทำให้การเคลื่อนไหวและการโจมตีไกลขึ้น 80% ครับผมก็คือจะวิ่งเร็วขึ้นระยะการโจมตีไกลขึ้นแต่ว่าจะอยู่ในแค่17 วิครับอีกอย่างครับสกิลนี้ใช้งานได้ยากครับเพราะว่าใช้ SP ถึง 60 เพราะงั้นโอกาสที่จะใช้ขั้น2เนี่ยมีน้อยครับผมแต่เกิดขั้น1เนี่ยมีโอกาสใช้ได้บ่อยอยู่นะเพราะไอใช้ SP แค่45 เราใช้Feral Instinct ครับถ้าเกิดติดบ่อยๆก็ใช้ได้แล้วครับผมต่อมาครับคือสกิล Final Eclipse จะเป็นสกิลต่อเนื่องกับ Lunar Eclipse นะครับเพราะว่า Final Eclipse เนี่ยจะเป็นการชาร์จการโจมตีครับกดค้างครับแล้วจากการโจมตีปกติจะกลายเป็นการใช้ Fatal Sight แทนครับผมก็คือจะเป็นการ พุ่งนั่นเอง สามารถพุ่งได้ต่อเนื่องครับ ถ้าเกิด SP เรายังมีอยู่ และเกิด SP เราหมดเมื่อไหร่ก็จะพุ่งไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังเอาไว้ด้วย ก็ damage ก็จะแรงครับ เพราะว่าตาม Fatal Strike เราเลยครับ เราอัพขั้นเท่าไหร่ก็จะแรงเท่านั้นครับผม ก็ถือว่าเป็นสกิลที่รุนแรงครับสำหรับเหมาะกับการ PVE เป็นอย่างมากครับสกิลนี้ โอเคก็จบไปครับสำหรับหมาป่าสาย Blade Master ต่อมาครับมาดูสาย Dual Blade กันครับผม สายนี้ก็คือสาย C นะครับ จะเป็นสายที่สามารถอัพได้หลังจากเลเวล 55 เป็นต้นไปครับผม โอเค มาดูที่สกิลแรกครับผม Continuous Blade ก็คือจะเป็นการเปลี่ยนการโจมตีปกติของหมาป่าครับ ให้สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ แล้วก็ตีต่อเนื่องได้โดยที่ไม่รู้จบเลยครับ ก็คือจะสามารถตีต่อเนื่องได้นั่นเอง ก็สำหรับผมคิดว่าสกิลนี้มันก็ไม่จำเป็นต้องใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหมาป่าแล้วก็ไม่ได้โจมตีต่อเนื่องขนาดนั้นเนาะถึงจะเป็นหมา Blade ก็เถอะมาดูที่สกิลที่2ครับคือ Glorious Spirit จะเป็นเพิ่มผลจากท่า Wave Spirit ครับเพิ่มขึ้น2เลเวลครับและยืดเวลาเป็น 2 เท่านั่นเองหมายความว่าไงครับ Wave Spirit เนี่ยขั้น4เนี่ยของเราจะอยู่ที่ damage 10%ใช่ไหมครับแล้วก็ speed อีก6%แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ Glorious Spirit เนี่ย Wave Spirit ของเราจะเพิ่มขึ้น 2 ขั้นครับทำให้ damage กลายเป็น 14%แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นอีก 8%ครับผมสำคัญครับสกิลนี้ครับควรจะมีไว้ทุกคนครับหมาป่า Glorious Spirit นะฮะต่อมาคือสกิล Blood Fang Blood Fang ก็จะเป็นสกิลต่อเนื่องครับจาก Blade Fang จะเป็นการเพิ่มระยะและความกว้างของสกิล Blade Fang ขึ้น 25%ครับและเพิ่ม damage อีก6 damage สกิลนี้ถือว่าเป็นสกิลหากินอีกสกิลหนึ่งของหมาป่าเลยครับควรจะอัพเอาไว้นะเพราะว่าเพิ่มความแรงของ Blade Fang เอาไว้อยู่แล้วครับผมต่อมาฮะสกิล Revive Skill เป็น passive นะครับลดการเสีย SP จากสกิลลง 50%ผมบอกเลยว่าสกิลนี้ต้องอัพครับไม่อัพนี่หมาป่าอยู่ไม่รอดแน่ๆครับผมเพราะว่าคุณดูครับถ้าเกิดคุณมี SP ประมาณ 30ไม่หรอถ้าเกิดคุณมี SP ประมาณ 40 แล้วคุณจะใช้ Fatal Strike ไปอ่ะ24 แล้วคุณจะเหลือแค่ 16 SP แล้วคุณใช้สกิลไหนได้อีกอะ ถ้าเกิดคุณใช้เป็น Revive Skill เนี่ย SP ที่ใช้ของ Fatal Strike จะเหลือแค่ 12 SP ครับทำให้เราสามารถ ใช้สกิลอื่นๆได้อีกมากมายเลยครับเพราะงั้นสกิลนะครับของหมาป่าจำเป็นมากครับอัพเอาไว้เลยครับผม ต่อมาครับคือสกิล Sky Slasher ครับผม อย่างในรูปนะครับก็คือเป็นการเปลี่ยนท่าชาร์จขั้น 3 ของหมาป่าครับคือ Air Slasher ให้กลายเป็น Sky Slasher ครับเมื่อชาร์จเกิน 12 วินาที ดูตามรูปถ้าเกิดเราชาร์จเกิน 12 วินาทีปุ๊บมันก็จะกลายเป็น รวมพลังแบบขั้นสุดยอดครับแล้วก็ปล่อยไปความแรงก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลครับผมแต่ว่า ส่วนตัวแล้วผมไม่แนะนำให้อาครับสกิลนี้ ถ้าเกิดไม่ได้เล่นหมาสายชาร์จจริงๆ ต่อมาครับคือสกิล Lawbringer ครับผม เป็นสกิลต่อเนื่องจากสกิล Crusader นะครับก็คือเป็นการเพิ่ม damage ให้กับท่า Crusader เท่ากับเลเวลของหมาป่าครับ ก็คือ Crusader ของหมาป่าเนี่ยจะอยู่ที่ 55 damage ใช่ไหมครับถ้าเกิดเราอัพสาย C ของ Lawbringer เข้าไปเนี่ยถ้าเกิดเราเลเวล 60 ก็จะเพิ่มขึ้น 60 damage ครับเป็น 115 damage ทันทีเลยครับแล้วดูดเลือดก็จะแรงมากขึ้นด้วยนะ โอเค ต่อที่สกิล Wild Heart ครับ จะเป็นสกิลสาย C ของ Fatal Instinct ครับผม จะเป็นการเพิ่มผลของ Fatal Instinct อีก 5% แล้วก็ Provoke นานขึ้นอีก 6 วินาทีครับ แต่ว่าจะได้ haste เพิ่มขึ้นอีก 60 haste ครับผม ส่วนนี้ครับเป็น Revise Magic ก็จะเป็นการลดการเสีย MP จากสกิลลง 20%ครับ ซึ่งผมมองว่าตัวนี้ไม่ต้องอัพครับผม เพราะว่าหมาป่าเราไม่ได้ใช้ MP เยอะขนาดนั้นอยู่แล้วครับ พวกสายเวทครับเหมาะกับการอัพสกิลดีครับผมสาย C โอเค มาดูกันต่อที่ Fortitude จะเป็นสกิลสาย C ต่อเนื่องจาก Perseverance นะครับ จะเป็นการลดเวลาที่หมาป่าติด debuff ลง 24%ครับ อย่างอันนี้เพิ่มเป็น buff เพิ่มขึ้น 50%เนาะ อันนี้ก็จะเป็น debuff ลดลง 24%ครับ ก็อัพไว้ก็ได้ครับ อันนี้เป็นสกิลทางเลือกเหมือนกันครับผม ต่อมาครับคือสกิล Dual Lens อันนี้เป็นสกิล Active นะครับ แต่ว่าจะมี Passive ก็คือจะเพิ่มผลของ Power Break แล้วก็ Armor Break เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งขั้นครับ แล้วเกิดเราใช้สกิลนี้ก็จะเป็นการกระแทกพลังออกไปครับเหมือนในรูปเลยครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป้าหมายติดสถานะ Armor Break แล้ว Power Break เนี่ย การโจมตีของสกิลที่จะรุนแรงขึ้นครับ ถ้าเกิดเป้าหมายติดสถานะนี้ทั้งสองครับผม ต่อมาครับคือสกิล Art Breaker ต่อยอดกับ Art Cancel นะครับท่าโจมตีนี้ครับจะเป็นท่าโจมตีที่หมาป่ายืนอยู่กับที่ครับ แต่ว่าสามารถยกเลิกท่าของเป้าหมายได้จากระยะไกลครับ แล้วก็จะได้ Art Cancel เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งระดับด้วยครับส่วนสกิลต่อมาครับ Revise Art อันนี้เป็นความสามารถพิเศษครับลดเวลา cooldown ของสกิลลง 12%ก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับหมาป่า ได้ลด cooldown 12%ลงมาฟรีๆก็อัพไว้ก็ดีครับ ต่อมาครับสกิล Sublime Art ครับผม ก็จะเป็นสกิลต่อเนื่องของ Double Art นะฮะ ก็เมื่อไหร่ที่ Double Art ติดนะครับ เราจะฟื้นคืน 5 MP แล้วก็ 5 SP ครับ แล้วก็ทำให้ Double Art มีผลต่อสาย C ครับผม อันนี้ผมมองว่าอัพก็ได้ครับไม่อัพก็ได้ครับสกิลนี้ เป็นสกิลทางเลือกเนาะ เพราะว่า Double Art มันก็ไม่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการติดมากขึ้นนะ แล้วก็สาย C มันก็ไม่ค่อยมีสกิลที่จะเป็นที่จะต้องใช้งานเยอะอยู่แล้ว ก็แล้วแต่ครับสกิลนี้อัพก็ได้อัพก็ได้ครับ ต่อมาครับคือสกิลของ Holy Sword ครับ อันนี้จะเป็นสกิลต่อเนื่องจากสกิลของ Sword Punch ครับของสาย Paladin ถือว่าเป็นสกิลสำคัญอีกสกิลหนึ่งครับของหมาสาย Paladin เนี่ย เพราะว่าเมื่อใช้ปุ๊บจะทำให้ดาบครับกลายเป็นสีทอง แล้วก็เพิ่มค่า ATK ของอาวุธหมาป่าขึ้นอีก 100%ครับผม ซึ่งผลของ Dark Edge กับ Holy Sword จะทับซ้อนกันนะครับ เพราะงั้นว่าใช้ได้แค่อันเดียวเนาะ สกิลของดาบนะฮะ Holy Sword กับ Dark Edge เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งครับผม ต่อมาครับคือสกิล Mirror Counter สกิลนี้เขาจะเป็นการเคาน์เตอร์จากระยะไกลก็คือเป็นการตั้งกระจกขึ้นมาไว้ครับ แล้วเกิดอีกฝ่ายทำ damage ใส่กระจก ก็จะสะท้อนกลับไปเท่ากับความเสียหายนั้นครับผม อย่างในรูปครับ หุ่นยนต์ตีมาตั้ง Mirror Counter ไว้ครับ 15 damage ก็จะถูกสะท้อนกลับคืนไปครับผม ซึ่งผมก็มองว่านี่ก็เป็นสกิลทางเลือกอีกสกิลนึงครับ จะสามารถอัพก็ได้อัพก็ได้ครับ ส่วนสกิลต่อมาครับคือเป็น Dual Brunt ครับผม สกิลนี้ครับต้องการสกิล No KO 1 แล้วก็ Blade Song 1 ซึ่งก็จำเป็นต้องอัพสาย Paladin ด้วยแล้วก็สาย Blade ด้วยครับ อันนี้จะเป็นสกิลที่รำดาบเพื่อสร้างความเสียหายเป็นเส้นตรงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นสกิลทางเลือกอีกสกิลหนึ่งแหละครับว่าอัพก็ได้แบบก็ได้ครับ เพราะว่า การที่จะไปอัพ No KO ด้วยแล้วก็ Blade Song ด้วย ก็จะเป็นที่ต้องใช้ point ค่อนข้างที่จะเยอะครับผม เพราะงั้นถ้าเกิดใครแบบอยากโชว์เท่ก็อัพเอาไว้ก็ได้ครับ ไม่เสียหาย ต่อมาคือสกิล Super Stat Plus ครับผม เป็น passive skill ต่อเนื่องกับ Stat Plus เนาะ ก็คือจะเป็นค่าพลังพื้นฐานทั้งหมดขึ้นอีก 10 หน่วยครับ ย้ำว่า 10 หน่วยครับ ผมบอกเลยว่าสกิลนี้สมควรต้องอัพมากๆครับ เพราะว่า Stat Plus เนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วครับ 8 4 อัน ถ้าเกิดเราใช้ Super Stat Plus อีกเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีก 10 เป็น 18 All Stat นะครับ ซึ่งทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นมามากเลยครับ เพราะงั้นอัพไว้ครับสกิลนี้จำเป็นมากครับผม ต่อมาครับคือสกิล Holy Armor ครับผมเป็นการกดใช้เพื่อเพิ่ม Defense ของเกราะขึ้นอีก 100%ครับ เช่นเดียวกับดาบครับ ซึ่งนี่ก็เป็นสกิลไฮไลท์ของหมาป่าสาย Paladin ขั้นสูงสุดนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ Holy Sword คู่กับ Holy Armor เราก็จะกลายเป็นหมาสีทองครับ ซึ่งจะเพิ่มเลือดตลอดเวลาครับผม เพิ่มความอึด เพิ่มพลังโจมตีครับ เพราะงั้นหมาทองเนี่ยก็คือเป็นขั้นสุดแล้วครับของสาย Paladin เพราะงั้นคนเล่นสาย Paladin ทุกคนก็ต้องอัพสกิลนี้เอาไว้ครับคู่กับ Holy Sword เนาะสำคัญมากครับ2สกิลนี้ ต่อมาครับคือสกิล Feral Assault ต่อเนื่องกับ Feral Strike ครับขั้น 4 จะเป็นการพุ่งเรียกว่าพุ่งสาย C นะฮะเป็นการพุ่งทะลุผ่านเป้าหมายนะครับทำความเสียหายเป็นแนวตรงครับผมตามทางที่ตัวเองผ่านครับแล้วก็สลัดตัวเองออกจากการถูกขังที่ต่ำกว่าระดับ 6 ครับเพราะงั้นถ้าเกิดคุณใช้สกิลนี้นะคุณก็สามารถแบบหลุดออกมาจากที่คุณถูกล็อกได้อย่างสบายๆเลยครับแล้ว damage ก็แรงมากเลยครับผมสกิลนี้ ต่อมาครับสกิลสุดท้ายของสาย C Twin Resonance จำเป็นที่จะต้องอัพ Dual Brunt มาก่อนนะครับจะอัพสกิลนี้ได้ จะเป็นการสร้างคลื่นดาบเพื่อจู่โจมศัตรูจากระยะไกลครับผม ก็ตามภาพก็จะเป็นความเสียหายในวงกว้างนะฮะทำความเสียหายไปเรื่อยๆแต่ว่ามีระยะการชาร์จที่นานครับผมแล้วก็คลื่นพลังเนี่ยช้ามากครับกว่าจะถึงศัตรูเพราะงั้นก็เป็นสกิลทางเลือกอีกสกิลหนึ่งครับจับก็ได้ไม่อัพก็ได้เหมือนกันครับผมตามหลักเนี่ยครับ point ของสายทั้ง 3 เนี่ยคือ Warrior Paladin แล้วก็ Blade Master เนี่ยเมื่อเราอัพเลเวล1เลเวลจะได้ skill point มา1แต้มครับผมก็สามารถอัพเรื่อยๆจนถึงเลเวล50 ครับพอเลเวล51เนี่ยเราจะไม่ได้ skill point แล้วนะครับเพราะว่าต่อจากนี้ครับดูๆ5เลเวลเราจะได้ skill point ของสาย C มา1 point ครับก็คือเลเวล55 60 65 70 75ไปจนถึง 95นะครับก็จะได้ skill point มา tier 1ครับรวมแล้วก็คือ9 point ครับสามารถอัพสกิลสาย C ได้9สกิลครับผมก็พยายามขยันอัพเลเวลกันไว้นะครับเพราะว่าสกิลพวกนี้ก็จำเป็นในการเล่นของหมาป่าเนาะทุกตัวละครแหละต้องใช้หมด ต่อมาจะเป็นการแนะนำสายต่างๆของหมาป่านะครับโอเคมาดูที่สายแรกเลยครับผมสาย Paladin อันนี้จะอ้างอิงเลเวล95นะครับเพราะว่าเป็นเลเวลตันสูงสุดของเมื่อตัวเกมเก่าเนาะก็จะอัพนี้เลยครับ combo ไป 3
แล้วก็ Perseverance
Perseverance ครับเรียกยากเหลือเกิน
แล้วก็ Double Art เลยครับ อันนี้ตามชอบของ Double Art
จับแค่นี้ก็ได้ครับ Double Art ก็คืออัพหนึ่งขั้น2แล้วก็อัพ Stat Plus ถ้าเกิดอยากจะเอาเท่ก็ Double Art นะครับขั้น4ต่อมาครับ Brave Spirit ห้ามพลาดอยู่แล้ว
Power Break Armor Break Power Break 2 Armor Break 2 Sword Plus ครับผ่านไม่ได้ อัพไปเลยครับผม Armor Plus จัดไป No KO ครับจัดไปเช่นเดียวกัน
แล้วเราต้องกลับมาอัพที่สกิล Crusader ครับ เพราะว่าต้องการ
อีกหนึ่งสกิล require ครับ เพื่อที่จะปลดล็อก Grand Cross ได้ครับผม
ไปเลย
แล้วมาดูกันที่ Blade Master ครับ อันนี้ผมจะไม่อัพ multi นะครับ Blade Master ครับผม อัพเลยครับ Blade Fang 3 Provoke 2 Counter 2 Fatal Strike 1 2 แล้วก็อัพ Arc Cancel เอาไว้ครับ2
เท่านี้ครับ มาดูที่สาย C ครับผม อัพเลยครับ Glorious Spirit
Blood Fang Revive Skill แล้วก็อันนี้เป็นผมจะอัพเป็นอันนี้ครับ Revise Art แล้วก็เป็น Fortitude แล้วอันนี้ครับขาดไม่ได้ครับ Holy Sword แล้วก็ Holy Armor ครับผม แล้วก็ Super Stat Plus ครับ
ส่วนพอสุดท้ายเนี่ย อันนี้ตามสะดวกครับว่าจะเลือกอันไหน ถ้าเกิดเป็นผมครับผมจะอัพเป็น Art Breaker ครับ เพราะว่าสามารถใช้การโจมตีจากระยะไกลได้ครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับหมาป่าสาย Paladin เอาไว้เที่ยวไว้ผ่านด่านเอาไว้ PVP ก็ได้ครับ สายนี้ โอเคมาดูที่สายต่อไปครับผม อันนี้เป็นสายหมาเจาะนะครับ ก็จะอัพไปเลยครับ เหมือนเดิม combo
มีสถานะ Double Art Double Art แล้วก็ Stat Plus ไป Base Spirit ครับเหมือนเดิมอย่าลืมนะครับ skill นี้แล้วเราจะข้ามมาอัพ Blade Master ก่อนครับเพราะว่ากันอัพผิดนะฮะมาครับ Blade Fang Feral Instinct ครับจำเป็นมากครับผมจัดไปครับผมต่อไปเลย Fatal ครับ
แล้วก็ข้ามมา Dark Age ครับ Blade Song ผมคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ครับเกิดเราเล่นเป็นหมาเจาะมาครับ จำเป็นต้องใช้แล้วครับเพราะต้องอัพไปขั้นหนึ่งครับ เพื่อที่จะอัพ Lunar Eclipse ได้
อัพไปเลยครับผมโอเค อันนี้เรากลับมาอัพสาย Pala ต่อครับก็จะเป็น Sword Plus ครับจัดไป Armor Plus Sword Plus นี่ครับ
ก็ในส่วนของเกิดเป็นเล่นสายหมาเจาะครับ Blade Song เราจะไม่จำเป็นต้องใช้ครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะตีธรรมดาบ่อยมากครับเพราะว่าเราเล่นหมาเจาะใช่ไหมแล้วก็จะเน้นการตีธรรมดาอยู่แล้วเพราะงั้น Blade Song เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ครับก็เลยไม่อัพเนาะเอามาอัพเป็น Sword Plus Armor Plus ครับคุ้มกว่า ต่อมาสาย C ครับ อัพเหมือนเดิมครับผม
Glorious Spirit Blood Fang Revive Skill แล้วก็เป็น Fortitude ได้ครับ แล้วก็เป็น Revise Art แล้วก็เป็น Wild Heart เพื่อเพิ่มความแรงครับของการโจมตีธรรมดาอีก 5%แล้วก็อัพ Super Stat Plus แล้วก็อัพเป็น Feral Assault ส่วนพอสุดท้ายเนี่ย
สามารถอัพได้ทั้ง Art Breaker Mirror Counter หรือว่าเป็น Sublime Art ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าในที่นี้ผมจะเลือกเป็น Sublime Art เนาะเพราะว่าเรามีพุ่งสาย C อยู่แล้วครับ เพราะว่าถ้าเกิดพุ่งสาย C ติด Double Art เนี่ย เราจะสามารถใช้ได้อีกครับ ซึ่งเป็นสกิลที่รุนแรงมากครับสำหรับหมาป่าสายนี้ งั้นก็อัพไว้ครับเผื่อติด ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับหมาเบสสายเจาะ โอเค ไปดูสายต่อไป สายต่อมาครับผม สายพาราแท้ สายนี้ครับก็จะอัพเหมือนเดิมครับผม basic
ปึ๊บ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  Paladin ไปครับ Pala แท้ครับก็คือเป็นการอัพ skill ทุกอย่างครับของหมา Pala อัพไปเลยครับโอเค ส่วนชุบนี่ก็อัพไปได้ครับเพราะเป็นหมาสาย Pala แท้ก็อัพเอาไว้ได้ครับผมมาครับส่วนนี้ก็เป็น Blade Fang 1,300ครับ มี Provoke แล้วก็มีเคาน์เตอร์ก็มีพุ่งครับผม
นี่ครับสายพาราแท้ แต่สายนี้จะอ่อนค่อนข้างที่จะอ่อนมากครับสายนี้
โอเคไปดูกันต่อครับ Glory Spirit Blood Fang จัดไปครับผม อันนี้ครับ Earth Rend Fortitude Sublime Art Holy Sword Holy Armor ก็ Super Sat พัด
อันนี้ครับสายพาราแท้ เป็นสายนี้เนาะ ต่อมาครับผมสาย base แท้กันบ้าง พาราแท้ไปแล้วต่อมา base แท้บ้าง อัพเหมือนเดิมครับ basic
มาเอาที่เบรกกันเลยครับ จัดไปครับผมเบรกแท้
สายพาราครับผมอัพแค่นี้พอ ปึ๊บปึ๊บนี่ครับนี่ครับสาย base แท้ ส่วนสายซีครับกอเลีย ลืมไม่ได้ครับผมไปครับ
ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บประมาณนี้ครับผม
แต่ว่าส่วนอีก point หนึ่งจะอัพเป็น Wild Heart หรือว่าอัพเป็น Art Breaker หรือเป็น Mirror Counter ก็ได้ครับอันนี้ ได้หมดครับแล้วแต่คนจะชอบนะแต่ว่าผมอัพเป็น Art Breaker แล้วกันครับผม ก็นี่ครับสาย base แท้ต่อไปครับผมมาสายผสมครับ เหมือนเดิมฮะ อันนี้จะอัพ stat พักแค่2ครับเพราะว่าจะเหลือ point ไปอัพอย่างอื่น อัพจนถึงนี่ครับ ให้ได้ Second Wind ครับผม ต่อมาครับผมสาย base ต่อมาครับสาย C ส่วนเลย point เนี่ยสามารถอัพอันไหนก็ได้ครับเป็น skill ทางเลือกเราพอเล่นเป็นหมาสายผสมครับแต่เกิดคุณอยากจะเอาเท่ก็ ถอดเป็น Revise Art ครับมาอัพเป็น Dual Blunt แล้วก็เป็น Twin Resonance ครับผม อันนี้ก็จะเป็นสายผสมที่แบบโคตรเท่ครับใช้ skill คือเป็นหมาที่เท่มากครับผม โอเค ต่อไปสายต่อไปกันเลย สายต่อไปครับผมเป็นสาย No Basic ครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ No Basic
เดิมฮะ
ผมว่าถอดเบสซองออก2ขั้นดีกว่าครับ แล้วก็ไปอัพเป็น Feral Instinct แทน ต่อมาสายซีครับผม โอเค อันนี้ครับจะเป็นสายหมา No Basic ก็คือเป็นสายผสมแท้ครับ ก็คือจะ เป็นหมาสองร่างครับ ร่างดำกับร่างทองครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ความเท่ครับ จะเอามาใช้ได้ครับผม สายนี้ ต่อมาครับผม มาสายพุ่งครับผม มาดูกัน ครับเหมือนเดิมฮะ
อัปเดต2ขั้น2ครับ นี่ครับผมหมาพุ่ง ต่อครับผม ต่อครับผม
นี่ครับหมาใส่พุ่ง ต่อไปมาดูการอัพ stat ของหมาป่ากันบ้างครับ ก็ในส่วนของหมาป่านะครับ ผมแนะนำว่า ถ้าเกิดเล่นหมาป่าสาย base พุ่ง หรือว่าเป็นพาราสายทองครับควรจะอัพทอให้ตันเลยครับ เพราะว่าจะได้มี SP ใช้ skill ได้เยอะๆครับผม ส่วน ทางด้านของหมาเจาะเนี่ย ก็แนะนำว่าให้อัพเป็น ATK ครับตันครับผม ส่วนพอยที่เหลือครับพอยที่เหลือจะเอามาลง AGI กับวิทได้ครับผม ถ้าเกิดต้องการความเร็วในการเคลื่อนที่ หรือว่าต้องการเลือดครับ แต่ว่าวิทเนี่ยผมแนะนำว่า ให้อัพจนถึงเลือดประมาณ 1,700 ถึง 1,800 ครับผม ถ้าเกิดเกิน 2,000 ได้ยิ่งดีครับ แต่ว่าเอามาอัพทอไว้หมดก่อนนะ หรือว่าอัพแอคให้หมดก่อนนะครับ ส่วนชาอันนี้ก็สามารถอัพเพิ่มได้ครับ ถ้าเกิด เราไม่มีเซตชาไม่ทำเซตชาขึ้นมา อยากให้ skill อยู่นานๆก็อัพชาเพิ่มขึ้นได้ครับผม แต่ส่วนใหญ่ๆก็คือ ถ้าเกิดเป็นหมาทอลก็คือเป็นหมาพุ่งกับหมาพาราครับ จะอัพเป็น ทอลวิทแล้วก็ AGI ครับ ถ้าเกิดเป็นหมาสายเจาะครับ ก็จะอัพเป็น ATK AGI วิทครับผม ทอลอัพครับ อัพให้จนถึงสามารถใช้ Lunar Eclipse ขั้นหนึ่งได้ก็จะดีมากครับ
ก็สำหรับที่ผมมาแนะนำแนวทางหมาสายต่างๆ กับการอัพเซต่างๆนะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เพื่อนๆสามารถอัพ skill หรืออัพ status ตามแบบฉบับของเพื่อนๆได้เลยนะครับ
ก็แค่นี้สำหรับการ แนะนำตัวละครของหมาทุกๆสายครับ แล้วก็ในการแนะนำ skill กับ status ของหมาในทุกๆ skill ครับผม ก็สำหรับผู้ที่ผ่านทางมานะครับ แล้วเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับ ก็ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผม สามารถคอมเมนต์ติชมเอาไว้หรือว่าแนะนำอะไรไว้ได้เลยครับในคอมเมนต์ด้านล่างครับผม จะนำไปปรับแก้ในคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้ฟูต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้